รีโว่สี่ประตูตัวสูง ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ต้องดูคันนี้ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight กระจังหน้าสีดำตัดสีเทา มาพร้อมชุดไฟตัดหมอก สีขาวเดิมโรงงาน ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางมิชลิน อายุการใช้งานยาวๆ ไฟท้าย แอล อี ดี กล้องถอยหลังเดิมโรงงาน มาพร้อมกันชนท้าย พวงมาลัย multifunction เลขไมล์เพียง แปดหมื่นแปดพัน กิโล เครื่องเสียงจอ touch screen เกียร์ manual หก speed มาพร้อมเบาะหนังเดิมโรงงาน เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องสวยเดิมคันหน้าเดิมพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส คันนี้เป็น โตโยต้า Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ ตัวมิด Prerunner เกียร์ธรรมดารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ผมเปิดราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญา ฟรีค่าจัดส่ง ทำสัญญาทั่วไทยจะส่งรถให้ทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง สองสามแปด หกหกเก้าเก้า สวัสดีครับ